Speak out. Speak out.
ครับวันนี้นะครับ Speak Out ของเรานะครับ ก็อยู่กับเพื่อนสนิทนะครับ แบบสบายๆนะครับ คุณเจนนิเฟอร์คิมนั่นเองอ่ะคุณคิมถามหน่อย อยู่วงการบันเทิง อยู่วงการร้องเพลงมามีไอดอลในดวงใจบ้างไหม
ไอดอลเหรอคะ
อืม
พี่ตุ๊กยานีจงวิสุทธิ์
อ่า
อืมพี่ตุ๊ก
พี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
อ๋อพี่ตุ๊กยานีพี่ตู่นันทิดา
ค่ะ
อ่ะ
มาไหม
ไม่มาคุณชอบอะไรในตัวเขา
อ้าว
พี่ตุ๊กยานีชอบชอบดิฉันชอบผู้หญิงมีความมีความรู้สูงสูง
อืม ครับ
อืม
มีชาติตระกูล
อืม
คือคือคิดว่าในฝันน่ะจะต้องแบบว่าเป็นผู้หญิงที่คือชาติกำเนิดมาดีอยู่แล้วและตัวเขาเองก็สามารถที่จะควบคุมส่วนที่เหลือเวลาที่เขาเกิดมาแล้ว
อ่า
อืมอืม
ได้หมด คือพี่ตุ๊กเคยเป็นคนอ้วนตั้งแต่เขาลดความอ้วนได้ด้วยวิธีของเขาเองเนี่ย
อืม
อ่า
เขาไม่เคยไปพึ่งหมอพึ่งอะไรแล้วแล้วแล้วหุ่นก็เสียอย่างนั้นมาตลอดแล้วก็ด้วย
อืม
อืม
ด้วยความที่วิธีการพูด
อืม ฮะ
หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นวิธีที่เรียกว่าตัวแม่เท่านั้นที่จะทำได้อย่างนี้
ใช
อื่
เสื้อผ้าที่ใส่การแต่งตัวอะไรเงี้ย
ม อืม
คือมันดูเป็นอินเตอร์มากแบบถ้าถ้าถ้าฝรั่งถ้าเป็นงานแบบระดับแบบอินเตอร์อะฝรั่งมาเนี่ย
อืม
ไปได้เลย
เราไม่อาย
ไม่อาย
อ่า
เลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือ
อืม
เก๋อะเป็นผู้หญิงเก๋ล้ำยุคอยู่ตลอดอืมอืม
มีรสนิยม
อ่าอันนั้นคือพี่ตุ๊กแล้วพี่ตู่ล่ะพี่ตู่นันทิดา
ค่ะ
พี่ตู่พี่ตู่เป็นศิลปินเป็นคนที่เรายอมรับมากเลยว่าใช้คำว่าศิลปินแทนแทนตัวพี่ตู่ได้เลยเพราะว่าเพลงชาติเพลงชาติไหนแกก็ร้องได้
อืม แล้ว อืม
แล้วก็เป็นคนที่เต้นก็สวย performance ดีมากเวลาแกยืนเนี่ยสง่ามากคือนักร้องรุ่นใหม่ๆควรจะเอาพี่ตู่เนี่ยเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบเป็นื
อืม อ ม
เป็นผู้หญิงในไม่กี่คนที่ที่ที่ดิฉันกล้าเรียกว่าเป็นดีว่า
อื
เพราะว่า
ม
เหมือนกับเป็นเทวีจริงๆในในแง่ของของการร้องเพลงเพราะว่า
ครับ
การแต่งตัวการวางตัว
ค่ะ
อืม
นะคะความสามารถเฉพาะตัวไม่ว่าจะร้องเต้นคุยหรืออะไรอะแล้วความโก๊ะโก๊ะที่มีในตัวที่ทำให้มีความรู้สึกว่ามันจะ perfect ไปไหมถ้ามันไปขาดความโก๊ะคือมีความโก๊ะไปแกเป็น
อืม
น่า
มนุษย์อะ
อื
รักเลยเนาะใช่
<coughs> เป็นมนุษย์มากอะเป็นดีว่าที่ยังเป็นมนุษย์อยู่
ม ครับ
อืม
อ่ะแล้ววันนี้นะครับคุณท็อป <coughs> คุณคิมเราก็มีนะครับไอดอลในดวงใจของคุณคนหนึ่งนะครับมาพูดแล้วก็มาถามมาถามคุณด้วยไปชมกันดีกว่าครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าพี่เป็นไอดอลคิมไม่ได้เหมือนพี่เลยนะ ในการทำงานหรืออะไรเนี่ย คิมมี character บางอย่างที่คิมพูดได้ พี่ยังพูดไม่ได้เลย พี่ยังไม่กล้าพูด แต่พอน้องพูดแล้วดูเบาๆดูสบาย ซึ่งขณะบางคนดูพี่ว่าบอกโอ้โหพี่นี่เป็นหญิงกล้ากล้าพูดแต่บางคำของคิม พี่ยังไม่กล้า แต่พอคิมพูดได้แล้วมันกลายเป็นเรื่องสบาย มันกลายเป็นตลกพี่ว่าอันเนี้ยน้องน่าจะกลับมาเป็นไอดอลของพี่มากกว่าเพราะพี่แก่ตัวแล้วค่ะ พี่ว่าผู้หญิงชื่อคิมจริงๆเป็นคนจิตใจอ่อนโยนมากนะคะ แล้วก็เป็นคนหวาน แล้วก็เป็นคนโรแมนติกแต่ภาพที่เขาแสดงออกมาให้คนดูเนี่ยคืออุ้ยละห่ำบ้าผู้ชายหืนแต่จริงๆ ตรงกันข้ามเลยเพราะฉะนั้น พี่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ความที่เขามีทั้งสองอย่างในตัวเองหรือเขามีพื้นฐานของจิตใจที่อ่อนโยนหรือมีพื้นฐานของคนที่จิตใจดีเพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นจะทำอะไรเนี่ย ถ้ามันมาจากจิตใจที่ดีแล้วเนี่ยคนรู้เลยว่าอ๋อนั่นคือการแสดงนั่นคือไม่ใช่เขาแต่ขณะบางคนที่พูดคำอย่างคิมเนี่ยหรือพูดคำแค่เบาๆกว่าแต่ถ้าพื้นฐานจิตใจไม่ดีล่ะมันแรงเหลือเกินปีหน้าพี่ก็จะทำทอล์กโชว์ของพี่กับกอล์ฟ พี่ก็หา guest ของพี่เหมือนกันคือพี่งงมากเลยคิมฟาดผู้ชายไปหมดแล้วจนพี่ไม่รู้พี่จะเอาใครมาเป็น guest พี่แล้วช่วยตอบพี่หน่อยพี่ควรเลือกใคร
Speak out.
อ่ะคุณตุ๊กยานีได้บอกแล้วว่าคุณคิมเนี่ยได้เลือก guest หมดแล้วก็เลยฝากถามว่าถ้าพี่ตุ๊กยานีกับคุณก๊อฟเบญจพลจะมีทอล์กโชว์ในปีหน้าเนี่ยจะคุณจะว่าเขาควรจะเลือกใครเป็น guest
เหลือใครให้เขาบ้างว่างั้นเถอะ
อ่า
พี่ก้องปิยะ
<laughs> สำหรับคุณก๊อฟเนี่ยนะเขาขำนะ
อ่า
เราน่าจะเอาตลกแบบจัดๆเลยไปคู่กับน้องก๊อฟ
หรือไม่ก็ต้องหาหล่อสุดๆ
หล่อไปเลยอะไร
อ
อืม
อย่างเงี้ย
ืมก๊อฟ
อืม
แต่ว่า
เบญจพลจะอยากแนะนำนะ
แต่มันยากนะมันยากนะคะคุณเพราะว่า
อืม
เวลาที่เอาขึ้นมาเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เก่งท้อขนาดจะมาต่อปากต่อคำกันระดับเซียนอย่าง
อืม
อ่
นี้ได้
อ่า
า
แล้วจะร้องเพลงก็ยังลำบากอยู่อุ้ยมันหายากตรงนี้แหละคุณ
อืม
อย่าเอาเรื่องจริงสิเอาเรื่องอะไรก็ได้แต่งให้เขาไปก่อน
อืม
ก๊อฟเบญจพลแนะนำนี่ไงตลกสุดยอดเลยอ่ะ
ก็เป็นอ้าวก็เขาทำคู่กับก๊อ
เออ
โกอินเตอร์ไปก่อนแล้วไง
ฟเบญจพล อยู่แล้วไง
เออใคร
พี่สายันน่ะ
<laughs> ผมต้องจุดธูปเรียกมาแหละคุณ
แต่ไม่รู้ว่าขอวีซ่าผ่านแล้วไม่รู้ว่าเรียกกลับมาไหม
ใช่อาจต้องเรียกกลับมานะต้องจุดธูปขอ
อันนี้ให้ให้ก๊อฟนะคะไม่ได้ให้พี่ตุ๊ก
ฮะ
<laughs> ที่เหลือต้องให้เขาไปทำการบ้านแล้วเนาะ
ค่ะ
นะคะอ้าวจริงๆต้องบอกว่าเราสามคนก็สนิทสนมกันจะมาพูดคุยกันเองเมาส์กันเองก็เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อรสชาติเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเรามีเพื่อนสนิทที่คุณคิมเองก็บอกว่าคนนี้สนิทไม่แพ้คนอื่นเหมือนกัน
ครับ ก่อนจะเจอเขาถามนิดนึงคำนิยามของคำว่าเพื่อนของคุณคิมเนี่ย เป็นยังไง
เอ่อต้องพูดความจริงกับเราอย่างแรกเลยอย่าเข้าข้างเรา
อืม
ช่วยแก้ไขในสิ่งที่ผิดของเรา
<laughs> โอ้ตลอด
อย่าสนับสนุนเราให้อย่าทำให้เราเสียอย่าสปอยเราเออแล้วก็
อืมเออ
ต้องวีนจนกระทั่งเอ่อเอ่อเส้นเลือดในตาแตกอันนั้นจะถือว่าเป็น
อืม
อ๋อเพื่อนแท
ขึ้นขึ้นแท่น้
อืม
เอ๊ะได้ยินเพิ่งเข้าโรงพยาบาลเส้นเลือดในตาแตกใช่ไหมคะ
ก็เพื่อนมันทำเจ็บมาฮะ <laughs> คือเพื่อนทำเจ็บมาเลยจะได้เลยตาเลยแตกเลยฮะอ่าอ๋อคือต้องพูดความจริงอย่าสรรเสริญเยินยอจนเกินไป
ที่สำคัญอย่าโกรธอย่าโกรธเวลาเราบ้าบอคอแตกอะไรเพื่อนต้องให้อภัยเราเสมอถึงเพื่อนจะลูกกระตาแตกลูกกระตาหลุดออกมาจากเบ้าเพื่อน
อย่าสปอย อืม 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 อืม
บังคับด้วยนะห้ามโกรธ
ก็ต้อง
ห้ามโกรธ
ห้ามโกรธ
อืมนะฮะนั่นคือเพื่อนอ่ะ
นั่นคือเพื่อน แหมมันต้องตาแตกกันทุกคนนะมันถึงจะสะใจมันถึงจะหยุด
คุณท็อป <laughs> อ่ะแล้วคุณท็อปมีใครมา
วันนี้ดิฉันมีนะคะ คุณสมบัติที่คุณพูดนะมีหมดแล้วเหลือแต่ตาแตกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวให้เขามาคุยกับเราดีกว่า
อืม ฮะ
คนนี้เป็นช่างแต่งหน้าประจำตัวคุณคิมนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนสุดซีอีกคนหนึ่งก็ว่าได้
ฮะ ฮะ
อ่า ไปพบกับเธอเลยนะคะ น้องเข้าตูค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเข้าตูเชิญค่ะ
คุณ ทำไมคุณเรียกว่าเธอ
เธอ
คุณต้องเรียก
เธอ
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 My name is Kim อ้าวเธอ
เออ
นี่ไง
เธออยากจะใส่สูทแต่เขาไม่ให้ใส่เขาบังคับให้ใส่อย่างนี้
คุณคุณข้าวตูเนี่ยเป็น makeup artist นะฮะประจำตัวคุณคิมมาคุณตั้งแต่กี่ปีแล้วเจอคุณข้าวตูเนี่ยฮะ
ใช่ใช่
เจอเจอ
ไปถูกจิตกันได้ยังไง
ถ้าเกิดเจอตั้งแต่ที่แรกแล้วทรงนี้คงไม่เลือกอ่ะ
ตอนแรกเป็นทรงไหนถักเปีย
มันก็ต้องมีวันพลาดของแต่ละบุคคล
อ๋อ นี่เป็นทรงใหม่ล่าสุดของน้องใช่ไหม
เจอเข้าตูหลับหรือทั้งผมหลับ
ใช่ ช่างผมหลับ
เออ
ของมาส่งมาดิ
ถากไปนะ
อันนี้
โถเขาก็น่ารักน่าใสๆ
เออเขาก็ดูหน้ายาวดี
พี่ว่าดีนะ เออ ดูเป็นคนแบบว่าหน้าผากกว้างดูเป็นแบบผู้ทรงภูมิ
อืม ดูกะโหลกสูงดี
อีกหน่อยก็ไม่มีแรงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนไปถูกจิตถูกใจกันได้ยังไงคะ
ต้องถามเขาค่ะ
เออเออเอาถามเขา
ต้องถามเขา
อันนี้ไปเจอที่งานโอท็อป จริงๆไปได้มาจากงานโอท็อป
โอท็อปคุณไปทำอะไรที่งานโอท็อป
ไปได้มาจากงานโอท็อปจริงอะเขาโตบอกเต้
เขาไปร้องเพลงเปิดงานโอท็อปยิ่งใหญ่มากมีเจนนิเฟอร์คิม
อ๋อ
ร้องเพลงเปิดงานโอท็อป
ที่ไหนตลาดไหน
ที่เมืองทองธานี
อ๋
แต่คนแต่
ของคุณวุฒิ
อ
คนไม่เข้ามาดูนะคุณท็อป
งานคุณวุฒิใช่ไหมงานคุณวุฒิ
งานพี่วุฒิแต่คนไม่เข้ามาดูนะเพราะคนไปเดินโอท็อปอยู่ไม่ดูไม่ดูที่เวที
อ่ะคุณร้องที่โอท็อปที่เมืองทองธานีแล้วไงแล้วเข้าตูไปแต่งหน้า
หนูก็แต่งหน้าอยู่ข้างหลังเวทีหนูไปฝึกงาน
เขาตูยังเรียนเขาตู อ๋อ
กับบริษัทของอาต้อยเศรษฐา
อ๋อ อ๋อมีมีโปรไฟล์
แล้วก็เลยไปฝึกงานกับอีเวนต์เขาอย่างนี้
แล้วเราก็
อืม
อ๋อ ไปเจอกัน
น้อง
แล้วเขาก็มา
แล้วเขาให้คุณจับหน้าเขาเลยไหม
เขาก็เดินเข้ามาด้วยอารมณ์เสีย
เอาโอ้
ยามไม่ให้เข้า
ทำไมอ่ะ
ยามไม่ให้เข้าชาเลนเจอร์
เออเพราะอะไร
ก็ไม่แต่งหน้า
เพราะว่า
จริงๆ
ไง
เพราะว่าหน้าเนี่ยไม่เหมือนแม่ค้าปลาสลิดโกรธมาก หน้ากูไม่เหมือนแม่ค้าปลาสลิดเดินเข้ามาด้วยความวีดวีดวีด
วีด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 
เออโอ้ไม่เข้าก็จะเข้ามาร้องเพลงด้วยรีบ
วีดมาเลย
คุณคิดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
มา
รีบ
คิดว่าหน้าคุณไม่เหมือนแม่ค้าปลาสลิดแล้วเหมือนแม่ค้าอะไรคะ
ก็จริงๆแล้วเขาไม่ให้จอดรถเขาห้ามเข้ามาข้างในแล้วบอกฉันเป็นแม่ค้าปลาสลิดน่าจะกระทะตรงนั้นอะที่วางอยู่เป็นของฉันเขาบอกไม่เชื่อไม่เชื่อหน้าอย่างเงี้ยไม่ใช่แม่ค้า
อ๋ออารมณ์เสีย
โอท็อปไม่ใช่ปลาสลิดนะคุณไม่ใช่ของที่แบบ
เขามี
เขามี
อย่างเงี้ย
มีมี
ขายเขามี
อ๋อเหรอ
มีค่ะมีมีมี
ตำบลบางพลีไงก็ต้องมี
อ๋อ
มี
ปลา
ปลา
ปลาสลิดของ
สลิด
สลิด
สิงห์บุรีอ่ะอร่อยมาก
อ่ะแล้วไงต่อพอเขาวีเข้ามาเสร็จแบบอารมณ์เสียเกรี้ยวกราดไปปุ๊บแล้วคุณว่าไงต่อ
ก็นั่งก็แต่งหน้าแล้วพี่จะเอาไงพี่ก็บอกหนูนะผมก็แต่ง
เออ เออ
หูสั่นไหมกลัวไหม
ของหนูเรื่อยไปไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
อืม
เฉยๆแต่ง
เขา
เหรอ
ทุบไปเรื่อยๆทุบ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 
ทุบทุบทุบ
ทุบแต่งหน้าอ่าอ่า
ทุบทุบ
ตอน
แล้วไง
เสร็จ
แต่งหน้าคิดว่าทุบอะไรอยู่คะ
ก็ทุบไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องคิดว่าสิ่งนี้คืออะไรอย่าไปคิด
ไม่ได้คิดว่านี่เป็นแบบว่า
ไม่ต้องคิดเลยแล้วก็ทุบไปเรื่อยๆของเรา
กระทะผัดหมี่ไปเรื่อยๆทุบไป
เออทุบทุบทุบ
ทุบทุบซ้ายทุบ
อ๋อ
ทุบอ่า
ขวาทุบซ้ายจนเสร็จ
โอเค
เสร็จปุ๊บแล้วไง
แล้วก็ชีก็จะถ่าย เอ็ม วี
เออ
ก็เลยบอกขอเบอร์หน่อยได้ไหม
โอ้ถูกใจ
แสดงว่าขนาดเขาทุบหน้าคุณแล้วเนี่ยคุณถูกใจ
มันมีความรู้สึกมันมีเหลี่ยมขึ้นมา ธรรมดาป้านไปข้างหน้า
เหรอแล้วยังไงหน้าเขาแต่งยากไหม
ยากไหมอะไม่ยากคือ
เหรอคะ
หน้าโครงหน้าเขาน่ะไม่ยาก
แต่วิธีเตรียมเตรียมเตรียมแต่งหน้ายากกว่าเพราะว่าจะต้องบางที่เราไปเนี่ยเราหามะพร้าวมาอ่อนมาไม่ได้เลยต้องเฉาะ
ใช่
ต้องชอก่อนล้างหน้า
ล้างหน้า
ไม่จำเป็นหรอกบางอันเราก็ไม่ต้องถือเคล็ดอย่างนั้นเอาแค่แค่เหรียญออกจากปากก็ทำงานได้
บางที
อ่ะคุณคุณรักคุณแต่งแต่งเขายากไม่เตรียมยังไงบ้าง
เทคนิคพิเศษมีอะไรเทคนิคพิเศษ
ไม่ยาก ไม่มีพิเศษไม่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่งเขา
อืม
ทำไม
แต่ทำให้เขาอยู่นิ่งๆให้ได้ก่อน
เออ
เรื่องแรกเพราะเขาจะแบบว่า
อ๋อ
แล้วคุณแล้วคุณทำยังไงคุณก็ตูคุณทำยังไงคุณก็ตูคุณทำยังไง
ก็ทิ้งผู้กันดังๆเดี๋ยวเขาจะหยุด
อ๋อ
ไม่ต้องคิดเยอะทิ้งผู้กันดังๆเดี๋ยวเขาหยุดเออ
ปัง หยุดเอง
เหมือนโยนป้ายเหรอมันโยนโยนป้ายซิมซีแป๊ะอย่างเงี้ยใช่ไหม
หยุดเอง ได้แล้วเดี๋ยวจะหยุด
ได้สติเลยใช่ไหมหยุดอย่างเงี้ยกูก็แต่งต่อ
อ่า ใช่
คราวหน้าโยนไม่หยุดนะลองตีหัวหน้าผากนี้
แบบแปะเนี่ยแบบแปะหูอ่ะแล้วคุณเข้าตูคุณคิมเนี่ยแต่งหน้ากับคุณมือเดียวมาโดยตลอดสามสี่ปีนี้ถูกไหมฮะ
สามมีมีเปลี่ยนบ้างครับมีเปลี่ยนบ้างแต่น้อยน้อยมาก
เปลี่ยนบ้างใช่ไหม คือเราไม่ว่ากันเลยไม่มาแต่งให้เขาใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนเรานะ
อืม
ใช่
เคยแบบแบบหลับหลับตาจับจับงี้แต่งได้ไหม
ได้
ได้เหรอ
ได้
โอ้
สิบห้านาทีก็มีมาแล้วอะไร
จริง
แล้วเคย
เงี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเก่งนะครับแต่
หรือเปล่า
อ๋อ
ว่าด้วยความที่อยู่ด้วยกันทุกวันแต่งกันเยอะ
รู้ว่า
ช่างแต่งหน้าหรือหมอผีเนี่ย
รู้โครงหน้าแล้วเคยไม่ต้องจับไม้สามเหลี่ยมไม้สามง่ามมาชี้ที่หน้า
ไม่มี
ไม่ใช่สุสานไม่ใช่หาที่ฝังแล้วมีแล้วต้องแปะสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ให้มีตาสองชั้นเลยไหมคุณคิ
อ๋อ
ไม่มีครับคนนี้ไม่ต้องการ
มไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้อง
ห้าม
เหรอฮะ
อ๋อนี่สวยธรรมชาติมีต้องใช้แม็กยิงปิดเก็บ
ห้าม ไม่มีไม่มี
ไม่
ห้ามรู้สึกห้ามมีอะไรรู้สึกในหน้าเด็ดขาด
ไม่มี
อ๋อ
ถ้ารู้สึกปุ๊บ ไม่ได้
คือไม่ได้
ห้ามรู้สึกเลย
เจอกันบ่อยเกือบทุกวันไหมคะ
เกือบทุกวันครับแต่พักหลังนี้เริ่มไม่ค่อยมีงานก็เลยไม่ค่อยได้เจอ
เขาไปซ้อมคอนเสิร์ต
อ๋อเหรอเขาก็เลยไม่ค่อยได้แต่งหน้าไง
คุณเข้าโต อยากจะรู้เวลาเจอกันนี่เขาจะอะไรชื่นชมผู้ชาย
เออ
อิจฉาผู้หญิงหรือโทษดินฟ้าอากาศเวลาไปงานไม่ทันเขาจะคุยกับคุณเรื่องอะไร
หรือ
แล้วแต่เลือดกับลมในตัวเขา
อ๋อเหรอ
วันดีคืนตื่นมาปุ๊บสามารถที่จะมีเรื่องได้เลย
โอ
แล้วก็
้
ออกมาได้ตลอดเวลา
เหรอตลอดเวลเลยเหรอส่วนใหญ่เรื่องอะไรเขาเคยมาปรึกษาคุณเรื่องผู้ชายไหม
ตลอดเวลา
เออ
ก็มีบ้างครับมี
เหรอ ชอบยามใช่ไหม
ไม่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 ก็มีไปชอบผู้ชายก็เลยบอกว่าเทศกาล
อีก เออ
Song Festival เกิดขึ้นแล้ว
อ๋อ
Song Festival คืออะไรคะ
ไปการเป็นเอาของไม่ให้ผู้ชาย
อื
อืมอื
ม มันจะชุจะเกิดช่วงเดือนไหน
ม
มันจะเป็นช่วงเดือนที่ มันต้องแล้วแต่ว่าจะไปพบปะไปสะดุดตรงไหน
ไปฤดูไหนอ่ะเออ
อืมฤดูไหน
อืม
และตัวคุณเวลาปรึกษาคุณก็ตูปรึกษาเรื่องเยอะที่สุดปรึกษาเรื่องอะไรเยอะที่สุด
คือบางส่วนส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ปรึกษาอาศัยนินทาคือเราจะนินทาเลขาอีกสองคนที่เหลือ
อ๋อให้เขาฟัง
ให้เขาฟัง
อ๋อ
จริงๆต้องบอกว่าเพื่อนสนิทของคุณคิมไม่ได้มีแค่ข้าวตูมีอีกสองคนซึ่งเป็นเลขาคุณคุณร่วมคุณ
ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ตั้งตั้งครรภ์แก่มากแล้วกลัวเอาออกมาเนี่ยกลัวว่าเด็กๆจะกระทบกระเทือนอาจจะมีการกลับหัวเกิดขึ้นในช่วง
เกต แล้วเราก็คิดว่ารายการเราคงไม่มีพื้นที่รองรับ
อ๋อ เออ
เพราะว่าเขาคงจะต้องมาแบบว่าเป็นไม่มารถบรรทุกก็ต้องเป็นรถคอนวอยอะ ตัวใหญ่เหลือเกิน
ก็คือเวลาไปไหนกันเจอคุณคิมเนี่ยเจอห้อยกับโหนเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอด
ค่ะ
เป็นแก๊งลูกหมู
ค่ะ ใช่ไหม
อืมนะฮะอยู่
ไปด้วยกัน
อยู่นั่งเรียงกันก็ถ้าไม่มีคุณคิมก็ฮกลกซิ่วเลยนะ
ตลอด อ่าสามคนนี้ก็ผอมแล้วเมื่อก่อนก็อ้วน
ใช่ใช่ก็จะสนิทกันสามคนนี้ก็ไม่เน้นปรึกษาเน้นนินทา
อ่ะ
เขาเขาเวลาจะปรึกษาอะไรคือเขาตูชอบเตะตัดขา
ทำไมฮะ
บางทีเลยว่าโอ๊ยคนนี้น่ารักอันนี้อย่างเงี้ยมันจะอย่างเงี้ย
อืม
เราจะทำอย่างเงี้ยแต่งแต่งแต่งหน้าอยู่ก็ได้ เพ้อละ
โอ้อ๋อเพอ
ดีกว่าเขาดีกว่าเขาทำอย่างนี้นะ
คำเดียว เพ้อละ
ดีกว่าเขาทำอย่างนี้นะคว้ากระจกมา
ต้อง
น่ากลัวกว่านะ
ชะโลกดูเงา ก็ตู
ไม่เอา
มีเรื่องอะไรบ้างไหมที่เวลาแบบคุณคิดมีเรื่องเมาให้ฟังมาสักเรื่องสองเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับผู้ชายมีไหม
ผู้ชาย
อืม
มีออกอากาศได้ไหมอะได้ ออกอากาศได้ไหม
ไม่ไม่มีใครรู้หรอก
ก็ใช้วิจ ใช้วิจารณญาณสิ
เพราะว่าจริงๆนะเนี่ยที่เราอยู่กันคิดว่ามีกันเอง
ก็ไปชอบผู้ชาย
เออไม่ต้องพูด
เหรอ
ก็ซื้อของเออไม่พูดไม่พูดซื้อของมาให้เขา
ชื่อนะ อืม
แล้วไง
อืม
เปิดพระอบพบนางโมลา
อ๋อ
เปล่า อุ้มเด็กออกมาจากในห้องอ้าวผู้ชายมีลูกแล้ว
ปูที่ขัดขาไว้หล่นคามือใช่ไหม
กำลังกำลัง
กำลังอยู่ในห้องครัวทุบเป็นใหญ่เลยทุบปูคิดถึงหน้าผู้ชายก็ทำปูไปเรื่อยเลยเปิดมาพี่คิมครับลูกครับหอ
มือมือถือค้อนหล่นป๊อก
จากนั้น
แล้วใช้ปากแค่ปู
ไม่แล้วจากไอ้ปูที่จะมาฝากผู้ชายก็กินไปเองกว่าครึ่ง แล้วก็ไม่เคยเหยียบไปบ้านนั้นอีกเลยผู้ชายก็อย่าหวังว่าจะกินแม้กระทั่งปูกระตอย
เออ
ไม่ต้องกินกัน
แพงไปมากกูเค็ม
อ้าวรู้ใจกันขนาดไหนคุณเข้าตูกับคุณเจนนิเฟอร์คิม
รู้ใจขนาดไหนอะครับ
อืม
ก็ระดับหนึ่งเพราะว่าไม่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะมาก
เนาะเหรอ
เขาเขารู้
ส่วนใหญ่เพราะจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ มากเท่ากับเลขาเลขาสองคนจะอยู่ใกล้มากกว่า
แต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเขาตัวรู้รู้จักเรามาก
อืม
รู้จักคือรู้จักดิฉันมากแต่ว่าเขาตัวจะเป็นคนที่
เอาความจริงป่ะคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อืม
อืม
รู้ใจเลย
ห้ามพูดห้ามพูดเยอะ
รู้เออเลยเลยเลย
คนนี้ห้ามพูดเยอะ
ไปยุ่งกับเขา
อย่าสอนจระเข้ว่ายน้ำ
อ๋อ
เพราะจระเข้แก่ตัวใหญ่อ้วนว่ายเก่งแล้ว
ว้าย
รอ งาบไก่ที่เขาโยนลงมาอย่างเดียว
แล้วปกติปกติจระเข้คุณเนี่ยนะจระเข้สีชมพูคุณเนี่ยชอบกินอาหารไก่ประเภทไหน
อ๋อเธอ
ไก่เป็นช่วงๆว่าจะดิบไหมหรือก็ห้าดาวหรือว่า
เออ
เออ
แต่แต่เขาก็
จะไก่ย่างห้าบาทหรือ
แต่เขาก็ไม่ค่อยกินเนาะพักไม่ชอบ
ไม่ค่อยกิน
เออ
กินอะไรเลยเห็นว่าเนาะว่านอนแช่อยู่ในอ่างอย่างนั้นแหละเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องกินเรื่องจริงเขาบอกว่านอกจากเป็นนักร้องเสียงดีแล้วนะ
จมปลัก
อืม
เป็นนักชิมตัวยงด้วย
คนเนี้ยเหรอ
โอ้โหบุกมาทุกตลาด
ไหนลอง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 ภูมิหน่อยลองภูมิอ่ะ
วีรกรรมการกินเขาสิคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าลองชิมแล้วว่าอร่อยอืมอร่อยก็จะบอกทุกคนว่าอร่อยแต่ในขณะเดียวกันสั่งก่อนนะขอฉันสั่งก่อน
อืมอืม
อืม
โต๊ะที่มีอยู่ตรงนั้นไม่พอวาง
อ่า
อืมอ่ะอร่อยก็เออ
แล้วกินหมดทุกอย่างไหมกินหมดทุกอย่างไหม
กินหมดทุกอย่าง
ฮะ
แต่ว่าก็อย่างละคำสองกลัวอ้วนอย่างละ
เออเออ
กลัวด้วยเหรอ
คำสองคำกลัวอ้วน
เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คือกูอ้วน
วันนี้คือกลัวอ้วนเมื่อก่อนก็
เมื่อก่อนล่ะ กินหมด
หมด
อืม
ก็เดี๋ยวนี้ก็เลขาสองคนอ้วนแท้
ก็อ้วนแทน
อ่ะกิน
จะระเบิดแล้วอีกสองมิลจะระเบิดแล้ว
กินอย่างละคำแล้วถ้าเกิดไม่อร่อย
ไม่อร่อย มันจะมีไม่อร่อยไม่กินกับไม่อร่อยด่าไปก็กินไปด้วย <laughs> ทำเตี้ยอะไรไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ โอ๊ยอะไรอย่างนี้
แต่หิวไง
อ๋อ
แต่
ไม่อร่อย
หิว
ก็กิน
แต่หิวอยู่ในช่วง moment หิว
ก็ต้องกิน
อ่ะอย่างนั้นบอกดีกว่าพวกเจ้าเด็ดอยากจะสอบดูนะคะว่าคุณรู้จักเจ้าเด็ดอะไรบ้างส้มตำปูปลาร้า
โอ้แถวบ้านเราเลยตรงถนนตรงแถวแถวถนนจันทร์นะแถวบ้านเราเลย
ร้านอะไรคุณ
หรือแถวแถวบ้าน อี ที ซี อ่ะก็ล้ำมันมีล้ำอยู่สองเจ้ามันอยู่ตรงไหนแถวจันทร์หุ่นบำเพ็ญน่ะมันมีส้มตำเลิศๆอยู่ร้านหนึ่ง
อืม
เหรอ
แล้วก็
อืม
แถวเอ่อนราธิวาสซอยสิบสี่
ตัวสิบสี่
อ่ะ
โอ้โหแบบ
อืม
ข้างถนนต่ำตมธรรมดาแต่ว่า
ตำตุ๊ด
ตำ
ตำ
อร่อย
อร่อย
ตุ๊ดอร่อย
มาก
เออ
มาก
มาก
แต่อร่อยมาก
ข้าวมันไก่
อืม
ข้าวมันไก่เจริญนคร
เหรอ
อ่ะ
อร่อยล้ำคือคือเมื่อก่อนนี้มันจะล้ำอยู่แถวแถวยานาวาแต่พอไปเรื่อยๆแล้วว่าตรงเนี้ยล้ำถึงจะจานละห้าสิบบาทแต่ว่าโหมาแบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์
อืม อืม อืมต่อ
เยอะยิ่ง
ต้มเลือดหมู
เยาวราชเลยตรงตรงตรงทรงว่าไอ้ตรงรูตรงเล็กๆนั้นใกล้ๆห้างทองหัวเส้งเฮงอ่ะข้างๆกัน
ขายกี่โมง
ขายตั้งแต่กลางคืนอ่ะเย็นๆกลางคืนไปแล้ว
ปิดกี่โมง
ปิดประมาณตีสองอ่ะ
โอ้โห
อ่ะต่อต่อ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดต้องเซนหลุยร้านนี้นะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตรงซอยเซนหลุยเนี่ยเพราะว่าเจ๊ตุ๊กยานีอ่ะชอบซื้อทีนเผ็ดไปไปให้ฝากคนนู้นคนนี้ค่ะ
หอยแครงเผา
หอยแครงเผาในเลยอีซอยนั่นแหละซอยสุกี้เท็กซัสอ่ะหน้าร้านคิมอ่ะ
อ่า
หน้าร้านร้านเทปอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านคิมอ่ะแล้วเจ๊เขาจะทำหน้าอย่างเงี้ย
ปลา
หอยแครง
เวลา
หอยเพชรอยู่
เผา
อีป้าหอยเพชรเพราะว่าหอยแกเลี้ยงเยกับเพชรแต่แล้วจะทำหน้าเชิด
อืม
เหรอ
แล้วก็รู้สึกว่ามีผัดโต้เหมี่ยวโต้เจียวอะไรก็อร่อย
โต้เหมียวคือคือหน้า <coughs> หน้าปากทางตรงสีทองพาณิชย์เนี่ยตรงตรงเยาวราชใช่ไหมคะหน้าปากซอยเท็กซัสมันจะมีสองสีอยู่สองสีที่เป็นอาหารทะเล เราเดินผ่านสองสีนั้นเข้าไปเลยอยู่ฝั่งซ้ายมือจะมีร้านเล็กๆเจ๊จะเจียมเจียมและชอบด่าลูกลูกน้องอ่ะนั่นน่ะเจ้านั้น
โทษนะ
อืมรู้หมดทุกอัน
คือเขารู้ลงไปถึงโคตรตระกูลภูของคนขายด้วยว่ามันมีคนไหนขี้บ่นคนไหนขายอะไรดี
เออรู้หมด เออ
นี่คุณดิฉันจะกินต้มเหนียวดิฉันต้องเรียกเฮียเจ้าของร้านมาผัดและและและเฮีย
ไม่กินอีเฮียมาอีเฮียมาอีเฮีย
อ่า
อีอีเจ๊จะต้องด่าบอกว่าเฮ้ยบอกน้องมึงอ่ะไปเรียกเฮียมาบอกเจ๊คิมมังจะกิน
ผัด โอ้โหรู้ลึกรู้จริงจริงๆคุณ
อ่ะ ครับ แหมช่วงนี้ก็รู้กันลึกแล้วนะคุณท็อปนะ
อ้าว ค่ะค่ะก็คุยกัน
มาในช่วงหน้าเป็นอะไรคุณท็อปอืม
ช่วงหน้านะคะคุณคิมมีหนุ่มๆค่ะ
ฮะ
เรื่องของหนุ่มๆของคุณคิมนะคะที่หลายๆคนสงสัยนะคะเข้าตูยังอยู่กับเราไหม
ไปดีกว่า
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอฮะ
อ้าวอย่างนั้นเดี๋ยวเราลาเข้าตูต้องขอบคุณน้องเข้าตู
ว่า
ขอบคุณมากนะครับ
มากๆเลยนะคะ เพื่อนสนิทคุณเจนนิเฟอร์คิมนะคะแต่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับผู้ชายของเธอเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
อ่า
Speak out.